สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่Dahua Technology Thailand ผมแบงค์ Marketing Product Engineer วันนี้จะมาแนะนำการใช้งานกล้องรุ่นใหม่อย่าง Dahua Hero A1 ที่เป็นกล้อง Indoor Pan Tilt แบบ Wi-Fi ที่สามารถใช้งานได้ผ่านระบบไร้สาย เพียงเสียบปลั๊กเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi เชื่อมกับแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือ ผ่านระบบ Android และ iOS มาพร้อมฟังก์ชันพิเศษต่างๆ มากมายอย่าง AI Human Detect แล้วก็ Auto Tracking Privacy Mode Pan Tilt 360 องศา Two Way Talk มาพร้อมการบีบอัดภาพแบบ H265 Codec ที่จะช่วยให้เก็บไฟล์ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น บันทึกภาพเวลากลางคืนได้ และให้ความคมชัดสูง โดยตัวนี้เนี่ยมาใน 2 รุ่นย่อยครับผม ไม่ว่าจะเป็น DH H3AE 3 ล้านพิกเซล และ DH H5AE 5 ล้านพิกเซล ที่จะช่วยให้คุณมั่นใจและปลอดภัย ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินอะไร คุณก็สามารถบันทึกภาพได้อย่างต่อเนื่องครับผม ต่อไปเราก็จะมาแกะกล่อง Unbox กันนะครับ ว่าภายในกล่องมีอะไรมาให้บ้าง อันนี้ก็เป็นดีไซน์รอบๆกล่องนะครับผมโอเคภายในกล่องก็จะมีเป็นตัวกล้องนะครับผม แล้วก็คู่มือ แล้วก็ยังสามารถสแกน QR code นะครับ เพื่อไปดูคู่มือบนเว็บได้ แล้วก็น็อตกับฐาน แล้วก็ตัวสติกเกอร์ marking นะครับผม แล้วก็ยังมีอะแดปเตอร์นะครับ กับสายชาร์จ ต่อไปเราก็มาดูกันนะครับว่าดีไซน์ภายนอกตัวเครื่องเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง ด้านหน้านะครับมาพร้อมโลโก้Dahua ตัวเครื่องสีขาวนะครับผม แล้วก็คาดสีทองเพื่อความสวยงามนะครับผม ด้านใต้เป็น QR code เอาไว้สแกนเชื่อมต่อกับแอป DMSS ของทางDahuaนะครับ ด้านหลังจะสามารถเสียบสายแลนได้ครับผม แล้วก็ Micro USB แล้วก็มีลำโพงนะครับผม เพื่อทำ Two Way Talk ด้านหน้าบริเวณตัวกล้องนะครับผม ด้านบนเป็นไฟสถานะ ด้านล่างตัวกล้องนะครับผมเป็นไมโครโฟน แล้วก็เป็นช่องเสียบ Micro SD card แล้วก็ปุ่ม Hard Reset นะครับผม ครับ ต่อไปก็จะเป็นการเปิดตัวเครื่องนะครับ เพื่อเตรียมสำหรับการเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน โดยการเสียบไฟเข้าที่ด้านหลังนะครับผม เสร็จแล้วก็รอตัวเครื่อง calibrate สักครู่นะครับผม
Wi-Fi hotspot is enabled.
เท่านี้ก็พร้อมใช้งานนะครับผม แล้วต่อไปนะครับผมจะพามาดูวิธีการทำ Hard Reset นะครับ เผื่อว่าใครนะครับที่จะย้ายตัวเครื่องไปเชื่อมกับเครื่องอื่นๆนะครับผมก็กดที่ปุ่มด้านล่างนี้นะครับผม ค้างไว้
Device is undergoing hard reset.
เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ
ถัดมานะครับเราก็จะมาดาวน์โหลดตัวแอปพลิเคชัน DMSS นะครับผมเพื่อทำการเชื่อมตัวกล้องนะครับผมแล้วก็จะมาแนะนำวิธีการลงทะเบียนด้วยนะครับ เราเข้ามาใน App Store หรือ Play Store นะครับผมก็พิมพ์ DMSS แล้วก็กดเลือกแอปนี้นะครับผมแล้วก็ดาวน์โหลดได้เลยเมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับก็กดเปิดใช้งานแล้วก็อนุญาตให้เกิดการแจ้งเตือนนะครับผม แล้วก็เลือกประเทศหรือภูมิภาคนะครับผมอันนี้เราจะเลือกเป็นประเทศไทยนะครับ เสร็จแล้วมาหน้านี้เราก็มาทำการเข้าสู่ระบบนะครับผม ถ้าหากยังไม่มี ตัวของบัญชีนะครับผมเราก็เลือกกดลงทะเบียนครั้งแรกหรือจะสมัครผ่าน Apple ID Google ID Facebook หรือ Line ได้นะครับผม ในที่นี้ผมจะเลือกการลงทะเบียนครั้งแรกให้ดูก่อนนะครับ เราสามารถลงทะเบียนผ่านเบอร์ก็ได้หรืออีเมลก็ได้นะครับผม ผมเลือกเป็นประเทศไทยนะครับผม แล้วก็ผมใช้เป็นอีเมลก่อนนะครับ เมื่อเลือกเสร็จแล้วเราก็กดระบุรหัสผ่านนะครับผม ที่ผสมระหว่างตัวเลขตัวอักษรอักขระพิเศษตั้งแต่8ถึง32ตัวนะครับ เสร็จแล้วเราก็กดขอรหัสยืนยันแล้วก็กดยอมรับเงื่อนไขนะครับผม เสร็จแล้วเมื่อเราได้เลข6หลักจากทางอีเมลนะครับผมเราก็เอามากรอกลงในนี้ได้เลย กดตกลงนะครับผมแล้วก็ใส่ชื่อผู้ใช้นะครับผม นี่ผมจะตั้งเป็น Dahua WiFi นะครับ กดตกลงมาหน้านี้นะครับผมเราก็พร้อม ที่จะเชื่อมตัวกล้องเข้ากับแอปพลิเคชันแล้วนะครับโดยการกดปุ่มบวกด้านบนครับผม แล้วก็กดสแกนนะครับ อนุญาตให้ใช้งานกล้องนะครับผมแล้วก็สแกน QR code ที่ใต้ตัวเครื่องได้เลยนะครับกดอนุญาตครับผม แล้วก็กดขั้นตอนต่อไปนะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปอีกทีหนึ่งนะครับเชื่อมตัวโทรศัพท์เข้าตัว Hotspot ของเครื่องกล้องนะครับผม แล้วก็กดอนุญาตนะครับผม ทีนี้เราก็มาใส่รหัสผ่านของตัวเครื่องนะครับผม เราจะใส่อีเมลหรือไม่ใส่อีเมลก็ได้นะครับผม แล้วก็เชื่อมต่อกับ Wi-Fi นะครับผม Wi-Fi จะต้องเป็น Wi-Fi 2.4G นะครับ เสร็จแล้วเราก็กดขั้นตอนต่อไปได้เลยนะครับ ทีนี้ก็รอตัวเครื่องนะครับ เชื่อมกับตัวเราเตอร์ของเราสักครู่หนึ่งนะครับ เมื่อเชื่อมได้แล้วก็จะขึ้นเสียงว่า เชื่อมต่อสำเร็จนะครับผม เป็นภาษาอังกฤษ เสร็จแล้วเราก็มาตั้งชื่อตัวอุปกรณ์นะครับผม ก็คือชื่อของตัวกล้องนะครับ แล้วก็กด save นะครับผม ในหน้านี้นะครับผม เราจะสามารถตั้งได้ว่าเราจะให้บันทึกเสียงหรือไม่บันทึกเสียงในตอนเริ่มต้นนะครับผม แล้วก็ตั้งเรื่องของ time zone นะครับผม ในที่นี้ก็จะเป็นบวก7กรุงเทพอยู่แล้วนะครับผม เสร็จแล้วเราก็กดเสร็จได้เลย เท่านี้นะครับ ตัวแอปพลิเคชันกับกล้องของเราก็พร้อมใช้งานแล้ว เดี๋ยวเรามาดู การตั้งค่านะครับผม กดฟันเฟืองด้านบน ในหน้านี้นะครับ เราจะสามารถทำการจัดการหน่วยความจำ การแชร์อุปกรณ์ การตั้งค่าเวลานะครับผม แล้วก็การพลิกภาพ ระบบเสียงนะครับผม แล้วก็การแจ้งเตือนของตัวกล้องนะครับผม มาที่แอปพลิเคชัน เราสามารถตั้งค่าได้ที่ ในส่วนนี้เลย ต่อไปนะครับ ตัวแอปนะครับ เราสามารถตั้งได้นะครับ ว่าเราจะดูแบบ SD หรือ HD นะครับผม ก็มากดที่ตรงนี้เพื่อเพิ่มความคมชัดในการดูภาพนะครับผม แล้วก็ดู Playback ได้นะครับผม ว่าภาพที่เรา บันทึกมาเมื่อวันก่อนๆนะครับผม ลงใน Micro SD card เนี่ยเป็นยังไงบ้าง แล้วก็โหมดส่วนตัวนะครับผม ที่จะทำให้เพิ่มความเป็นส่วนตัวในการใช้งานกล้องในเวลาที่เราไม่ต้องการบันทึกนะครับผม ถ้าเราไม่ใช้งานเราก็กดรูปตาอีกทีนึงนะครับ แล้วก็โหมด PTZ นะครับผม ที่จะทำให้เราสามารถแพนทิวตัวกล้องเนี่ยขึ้นลงซ้ายขวา ได้เลยเพื่อปรับมุมกล้องนะครับ เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งาน เราก็ลองทดลองนะครับ หมุนตัวกล้องซ้ายขวานะครับผม ค่อนข้างสะดวกนะครับผมในการใช้งานตัวนี้ แล้วก็ลื่นไหลดี ปรับซ้ายขวานะครับผม ขึ้นลง ต่อไปก็มาดูวิธีการตั้งค่าตัวหน่วยความจำนะครับผม กดฟันเฟืองแล้วก็เข้ามาที่ด้านล่างนะครับผม เราเลือกได้นะครับว่าเราจะบันทึกเหตุการณ์ หรือว่าจะตั้งระยะเวลาในการบันทึกนะครับผม เราก็เข้ามา ปรับ เรื่องของระยะเวลาช่วงเวลาบันทึกนะครับผม แล้วก็กด save ได้ แล้วต่อไปก็เป็นการ format ตัว Memory Card นะครับผม เราก็ใส่รหัสผ่านนะครับผม แล้วก็กดตกลง เพียงเท่านี้นะครับผมเราก็สามารถล้างตัว Memory Card ที่เราใส่ไว้ในตัวกล้องได้แล้ว
ต่อไปก็จะเป็น AI Human Detect นะครับผมที่ตัวกล้องนะครับจะสามารถตรวจจับได้นะครับเมื่อมีคนเดินผ่านหน้ากล้องนะครับ กล้องก็จะทำการติดตามตัวเราได้เลย โดยตอนนี้นะครับกล้องก็จะหมุนตามตัวเราที่เดินอยู่นะครับผม ประมาณนี้ครับผม ครับผมต่อไปเราจะมา test ตัวฟังก์ชัน Two Way Talk ของตัวกล้อง Dahua Hero A1 กันนะครับ ฮัลโหล test 1 2 3 สวัสดีครับ
ได้ยินเสียงทางนี้ชัดไหมคะ
ชัดเจนดีครับผมทางนู้นได้ยินเป็นอย่างไรบ้างครับผม
ทางนี้ก็ได้ยินเสียงชัดเจนค่ะ
ครับขอบคุณครับ ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวิธีการใช้งานกล้อง Dahua Hero A1 ที่มีทั้งกล้องความคมชัด3ล้านพิกเซลแล้วก็5ล้านพิกเซลครับผมถ้าหากคุณผู้ชมนะครับมีข้อสงสัยเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับผม สำหรับวันนี้Dahua Thailand ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ